วัดหลงซานเขตว่านหัวกรุงไทเป วัดเก่าแก่อายุ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ปี ได้ชื่อว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองไทเป ที่มีผู้คนเคารพบูชามากที่สุดแห่งหนึ่ง ออกประกาศว่าห้ามจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมนี้เป็นต้นไป กรรมการวัดหลงซานเปิดเผยว่าเพื่อร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
国历的三月十三号开始，呃，停止供香了，
คณะกรรมการวัดหลงซานตัดสินใจ
因为主要是因为环保的问题啊，然后 P M 二点五的
ห้ามมีการจุดธูปภายในวัด ตั้งแต่วันที่สิบสามมีนาคมนี้เป็นต้นไป
的问题哈，所以我们才决定说停止供香。
โดยหวังว่าจะช่วยลดปริมาณฝุ่นควันลง นอกจากนี้ทางวัดจะไม่มีการจัดเตรียมธูปเทียนให้แก่ประชาชนอีกต่อไป หลังจากที่เริ่มลดการจุดธูปเทียนลงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา และเมื่อปีที่แล้วเริ่มห้ามมีการจุดเทียนภายในวัด
这种祭拜祭祀类的都是自己由心比较
ด้านประชาชนส่วนใหญ่แสดงความเห็นว่าการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
重要啊，有没有烧香，其实都是
สิ่งสำคัญที่สุดคือความมีจิตศรัทธา
没有说一定说
ไม่น่าจะเกี่ยวกับการจุดธูปเทียน
烧香就没有效果怎么样。
我觉得很好，很环保啊，因为现在就节能省碳嘛，而且就是心诚则灵。
อีกทั้งการงดจุดธูปเทียน ยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดมลพิษทางอากาศ จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้การสนับสนุน การเซ่นไหว้หรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้เพียงสองมือกราบไหว้ก็น่าจะได้ผลไม่ต่างกัน อัญชันทรงพุทธรายงาน